พี่ไม้พี่หยกโอ๊ย มันไม่มีใครเลยหนูกลัวแล้ว
เกลลี่
เกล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 
เกลลี่ เกลลี่ตื่น
เกลเกล
พี่หยกช่วยหนูด้วยหนูเป็น
เกล เฮ้ย
เออเออ
ลม
เกลลี่เป็นอะไร สวยไหมหยอกสวยหรือยัง
สวยแล้วเนี่ยเออไปโบ้งไปยาวไป
พี่ใหม่พี่หยกขาหนูขอไปเล่นในเขาวงกตได้ไหมคะหนูขี้เกียจยืนรอพี่พี่ถ่ายรูปกันน่ะแดดมันร้อนนะคะพี่ใหม่ให้หนูไปคนเดียวนะคะนะคะ
อืมให้น้องมาเถอะใหม่เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนี้อยู่แค่นี้เองใหม่ไม่เป็นไรหรอก
อืมอืมอืมงั้นเกลลี่ก็รีบไปรีบมานะเดี๋ยวพี่ตามไป
เย้ขอบคุณค่ะ
ไหนดูรูปหน่อย
ครับ
จะใส่แว่นตลอดเลยเหรอ
แน่นอนแดดมันแรง
รูปรูปรูปนี้ก็น่ารักดี
เย้ ได้ไปเขาวงกตแล้วไปเลยดีกว่า เย้ อุ้ยไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ทางตัน ตรงไปตามทางเลยดีกว่า โอ้มีทางนู้นด้วย ว้าวต้นไม้เต็มเลย อุ้ยไปทางไหนดีเนี่ย เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนก็แล้วกัน ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยเออเออมันมันอากาศมันเริ่มวังเวงแล้วว่ะ ไปทางโน้นก็ได้
โยกทำไมเกลลี่ยังไม่ออกมาสักทีเลยอ่ะนานแล้วนะ
นั่นสิ เดี๋ยว บอกนะ
ไปช่วยน้องเร็ว เกลลี่
เกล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 เอ้ยวันนี้กี่รอบแล้วนี่
โอ้ยเหนื่อย
เกลลี่
โอ้เกล
เกลลี่ เกล เกลลี่โอ๊ย เกล โอ๊ย
เกล
เกลลี่ เกลลี่อยู่ไหน
พี่ไม้พี่หยกโอ้ย โอ้ยเจ็บ พี่ไม้พี่หยกช่วยหนูด้วยค่ะ มันไม่มีใครเลยหนูกลัวแล้ว
เกลลี่ เกลลี่
เฮ้ยไม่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 เสียงตรงนู้นมันขยับขยับอะ
โอ้ยไปช่วยน้องเร็ว
เราจะไปทางไหนเนี่ย
เกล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 
เกลลี่ เกลลี่ตื่น
เกลเกลตื่นเกลเกล
น้องเกลยกอุ้มน้องเร็ว
เกลตื่นเกลตื่นเกลเกล
เร็วเกลลี่ อุ้มน้องอุ้มน้องเลย เกลลี่ไปหาทางออกเร็วไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ เฮ้ย
เกล
ช่วยหนูด้วยหนูเป็นลม
เฮ้ย เกลลี่เป็นอะไร
ยาดมมีไหมมียาดมไหมเนี่ย
ไม่มียาดมเกลลี่พาน้องออกไปก่อนเร็ว
ไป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 ตรงไหนเนี่ย
ไปทางนี้
ก่อนก่อนก่อน
โอ้ เกล ทำไมเป็นงั้นน่ะไปทำอะไรมา
เออหนูหาทางออกไม่เจอค่ะพี่ใหม่หนูกลัวหนูไม่รู้ว่าเป็นอะไรหนูก็เลยสลบไป
คือบอกแล้วไม่ควรไปเล่นเห็นไหมล่ะเป็นเงี้ย
หล่อยก
แต่พี่เอาเป็นคนให้หนูไปเล่นเองนะคะ
โอ้ใช่
แล้วทำไมเกลไม่เรียกพี่ดังๆหรือขอความช่วยเหลืออะไรก็ได้ล่ะ
หนูเรียกดังๆสุดเสียงแล้วค่ะโอ้ยเสียงแหบแล้ว
เออเออเออไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ค่ะ และนี่ก็เป็นละครสั้นนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนไปเที่ยวกับผู้ปกครองต้องไม่ออกไปไหนคนเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้เกลลี่กับพี่ใหม่พี่หยกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่นะคะ เบื้องหลังเหนื่อยมาก ทุกคน <laughs> เหนื่อย
เกลลี่ไม่ได้เป็นลมจริงๆนะคะเกลลี่ง่วงนอน
เออใช่เหนื่อยเนาะ
แต่พวกพี่จะเป็นลมกันจริงๆ
<laughs> โอเคปะเดี๋ยวเรากลับกัน
ได้